จัดหนักมังงะ by JOOKKUI ภูมิใจเสนอ เรื่องนี้นะครับเรื่องต่อมานะครับย้ายค่ายมา MK บ้างนะครับเรื่องนี้เนี่ยคือ เรื่องสยองของเอโดงาวะ รัมโปชื่อเรื่องว่าปีศาจเงาชื่อตอนนะครับปีศาจเงาเล่มนี้เป็นตอนปีศาจเงาทั้งเล่มเลยนะครับ นะครับนี่ เรื่องสยองของเอโดงาวะ รัมโปปีศาจเงานะครับต้นฉบับเอโดงาวะ รัมโปผู้วาดโคกะชินอิจินะครับเล่มเดียวจบของค่าย MK นะครับนี่ปกหลังนะครับเพื่อนๆก็จะคุ้นๆว่าก่อนหน้านี้เคยมีแบบว่ารีวิวของเรื่องเอโดงาวะ รัมโปไปแล้วนะครับเล่มนี้นะ เขาจะมีปก2ชั้นนะครับนี่ฮะนี่ปก2ชั้นข้างในไม่มีอะไรแต่ว่าปกข้างนอกสวยงามดีนะครับนี่เรื่องสยองของเอโดงาวะ รัมโปตอนปีศาจเงานะครับเล่มนี้150 บาทค่าย MK นะครับนี่สวยดีปกนอกสวยดีนะครับส่วนปกในเนี่ยครับนี่ เอโดงาวะ รัมโปปีศาจเงาเล่มเดียวจบนะครับ ก็เนื้อเรื่องเนี่ยครับเขาก็แบบว่าจะมึนๆงงๆหน่อยนะครับมีผู้หญิงมีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนมาตามนะครับโดน stalker นะครับแล้วก็ รู้สึกเหมือนมีคนแอบอยู่บนหลังคาคุ้นๆไหมเหมือนเล่มที่แล้วเลยครับเหมือนเอโดงาวะ รัมโปเล่มที่แล้วที่เคยรีวิวไปแล้วครับ เนื้อเรื่องคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า เรื่องนี้ ตอนยาวกว่าแล้วก็ซับซ้อนกว่าอ่านไปอ่านมาแล้วสนุกดีครับแต่ว่ามันจะ จิตๆหน่อยนะครับแล้วก็จบเรื่องโดยการ หักมุม จบไปนะครับแต่ว่าก็ไม่เฉลยว่าเกิดเพราะอะไรกันแน่นะครับประมาณนี้ดีกว่าสั้นๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับ มี2หน้าหลังนะครับบอกว่าไกด์เอโดงาวะ รัมโปในอดีตนะครับมีไปพาไปเที่ยวบ้านของเอโดงาวะ รัมโปนะครับก็สนุกดีนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้นะครับราคาอาจจะสูงไปหน่อยนะครับแต่ว่าลายเส้นคมชัดดีนะครับใช้ได้นะครับนี่คือ เล่มที่แล้วนะครับเรื่องสยองของเอโดงาวะ รัมโปตอน มี2ตอนเดินเล่นใต้หลังคากับรักวิปริตนะครับเล่มที่แล้วเคยรีวิวไปแล้วนะครับนี่แล้วก็เปิดกูสยองของจุนจิอีโต้อันนี้เนี่ยอย่าซื้ออันนี้ซ้ำหมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องสยองของมิมิ แบบฉบับสมบูรณ์อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับยังไงฝากช่อง จัดหนักมังงะ by JOOKKUI ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง JOOKKUI Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับนะฮะเอโดงาวะ รัมโปปีศาจเงา โอเคนะฮะเรื่องนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะครับคือผมเป็นสาวกของอาจารย์อีโต้จุนจิอะครับเนื้อเรื่องเขาจะแบบคล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับความหลอนก็จะ ใกล้ๆกันนะครับสนุกดีนะครับเห็น ได้ข่าวว่าอาจารย์อีโต้จุนจิเคยให้สัมภาษณ์ว่าแบบเหมือนได้แรงบันดาลใจจากงานของเอโดงาวะลัมโปอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ก็ นะครับก็เหมือนกับแบบว่าถ้าเก็บ อิโต้จุนจิเนี่ยก็อาจจะเก็บชอบเก็บอันนี้สายนี้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เก็บด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเก็บอิโต้จุนจิด้วยเก็บเอโดงาวะรัมโปด้วยถ้าเขาออกอีกผมก็ซื้ออีก นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe จัดหนักมังงะ by JOOKKUI สวัสดีครับ